สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Invaders of the Lost Gold ครับเป็นหนังปี 1982 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1945 เมื่อกลุ่มทหารญี่ปุ่นได้บุกยึดครองหมู่เกาะฟิลิปปินส์ซึ่งได้ว่าจ้างพวกชาวบ้านในละแวกนั้นให้ขนหีบทองคำที่มีมูลค่าหลายล้านเหรียญด้วยการเดินเข้าไปเพื่อจะเอาไปหลบซ่อนในป่าลึกและไม่ให้เป็นจุดสังเกตและรอวันที่จะเอาหีบทองคำนั้นกลับไปตลอดทางมันไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเมื่อพวกทหารญี่ปุ่นกับพวกชาวบ้านถูกดักซุ่มโจมตีจากชนเผ่าที่คอยปกป้องอาณาเขตของพวกมันชนเผ่าพวกนี้เป็นพวกที่อยู่อย่างสันโดษมายาวนานจึงใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทางเพื่อที่จะเล่นงานผู้บุกรุกที่เข้ามาในถิ่นของตนด้วยความที่พวกชนเผ่ามีความชำนาญในพื้นที่แล้วก็มีจำนวนเยอะมากทำให้ทหารญี่ปุ่นหลายนายถูกสังหารราบเป็นหน้ากลองในขณะเดียวกันทหารญี่ปุ่นบางส่วนก็ต้องคอยคุ้มกันชาวบ้านเพื่อจะเอาหีบทองคำไปซ่อนไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งจนสำเร็จและทหารบางส่วนก็นำปืนกลมาสกัดกั้นพวกชนเผ่าจนพวกชนเผ่าก็ถูกยิงล้มลงเป็นหน้ากลองเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งก็ต่างสู้กันผลัดกันได้ผลัดกันเสียทำให้พื้นที่ป่าเขียวขจีกลายเป็นสมรภูมิสีเลือดทันทีแต่น้ำน้อยก็ย่อมแพ้ไฟเมื่อพวกทหารญี่ปุ่นบางส่วนโดนพวกชนเผ่าแห่มายิ่งกว่ายกทั้งกองร้อยมาเล่นงานจนทำให้เหลือเพียงแค่ผู้พันยากุชิร้อยเอกโทโยดะและร้อยโทโตบาชิที่เป็นทหารญี่ปุ่นดวงแข็งที่สามารถรอดจากเหตุการณ์ในวันนั้นได้แต่ก็ไม่วายทั้ง3ก็จัดการพวกชาวบ้านที่เอาทองไปซ่อนทั้งหมดได้ไม่ให้ความลับหลุดว่าซ่อนทองไว้ที่ไหนแต่ก็จะมีแค่พวกเขา3คนเท่านั้นที่รู้ทั้ง3ก็เลยมาร่วมสาบานว่าหากพวกเขารอดชีวิตกลับไปได้เขาจะกลับมาเอาทองคำกลับไปพร้อมกันและจะไม่มีใครทรยศพวกเดียวกันโดยเด็ดขาดจากนั้นทั้ง3ก็ชักดาบซามูไรเข้าสู้กับพวกชนเผ่าที่เหลือทำให้ทั้ง3รอดชีวิตกลับมาตุภูมิได้อย่างหวุดหวิดอีก36ปีต่อมาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจะเผยให้เห็นยากุชิที่เกษียณอายุราชการแต่ก็ได้อาชีพใหม่หลังจากเกษียณเขาเป็นเจ้าพ่อยากูซ่าที่มีลูกน้องมากมายและมีบารมียิ่งใหญ่ในวันนี้มีเล็กซ์ลาสันเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันเข้าพบยากุชิเป็นการส่วนตัวโดยเข้ามาปรึกษากับยากุชิเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจทีแรกก็เหมือนจะเป็นการเปิดดีลทางธุรกิจแต่พอเร็กซ์บอกว่าเขาต้องการเจาะข้อมูลสมัยสงครามโลกครั้งที่2จนพบกับข้อมูลเส้นทางตามหาทองที่ทหารญี่ปุ่นเคยเอาไปซ่อนไว้ในป่าลึกที่ฟิลิปปินส์รวมถึงพวกเขายังรู้ถึงข้อมูลของ3ทหารญี่ปุ่นที่รอดชีวิตอีกด้วยนั่นก็ทำให้เล็กตัดสินใจบินตรงจากนิวยอร์กมาที่โตเกียวโดยเฉพาะแต่ยากุชิก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้ข้อมูลที่ซ่อนทองอะไรทั้งนั้นแต่ที่เขาทำไปก็เพราะต้องการรักษาคำพูดที่สาบานไว้ กับเพื่อนร่วมชะตา2คนที่เหลือเท่านั้น อีกทั้งยากุชิก็เป็นคนเดียวที่มีแผนที่ในมือ แต่เร็กซ์ก็ไม่ยอมถอยง่ายๆ เลยเอาชนะยากุชิโดยการแย่งแผนที่ไปจากมือ และสังหารยากุชิกับลูกสมุนที่เหลือจนตายเรียบ แต่ก็หารู้ไม่ว่าเล็กได้แผนที่แค่การเดินทางไปปากถ้ำเท่านั้น จึงตัดสินใจไปดิวธุรกิจกับโยโทดะเรื่องจะตามหาทอง ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ทหารที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับยากุชิ แต่โยโทดะรักษาคำพูดไม่ต่างจากยากุชิ เลยทำให้เล็กซ์ไม่ได้อะไรจากปากของเขา พอลับหลังเล็กซ์โยโทดะก็ทำฮาราคิรีตัวเอง เพื่อไม่ให้เรื่องทองหลุดไปเข้าหูของใครอีกต่อไป หมากสุดท้ายที่เล็กซ์มีก็เห็นจะเป็นโตบาชิ ซึ่งเป็นนักธุรกิจเหมือนกันกับเขา เล็กซ์ดิวธุรกิจไปเพื่อให้ไปล่าทองที่ฟิลิปปินส์ แถมบังคับไปในตัวว่าเพื่อน2คนที่เหลือก็ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว ตอนนี้เขาปฏิเสธไปก็ไม่รอดแล้ว ทำให้โตบาชิตัดสินใจที่จะร่วมมือกับเล็กซ์โดยที่ไม่ลังเล แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องได้ส่วนแบ่งทอง 25% ซึ่งเล็กซ์เองก็ตกลง เมื่อดิวโตบาชิมาแล้วนั้นก็ดิวกับดักลาสเจฟเฟอร์สันซึ่งเป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงให้มาร่วมล่าทองด้วยกัน อีกทั้งพวกเขามีพรรคพวกและเส้นสายอยู่ในฟิลิปปินส์จึงต้องพึ่งบารมีดักลาสเพื่อไม่ให้ตัวเองเข้าสังเต เพราะตัวเขาอาจจะทำผิดกฎหมายในต่างแดนอะไรเข้าก็ได้ การเจรจาส่วนนี้ก็มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องได้ส่วนแบ่งจำนวนหนึ่ง และดักลาสจะต้องไปด้วย พร้อมกับบอดี้การ์ดมากมาย เพื่อคุ้มกันความปลอดภัย ส่วนเรื่องเดินทางก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาเอง ในที่สุดดักลาสก็ตอบตกลง จึงไม่ลังเลและเป็นการปิดดีลที่สวยอีกดีลสำหรับเขา ในขณะเดียวกันเจนิสลูกสาวของดักลาสซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องได้แอบฟังที่พ่อดีลกับใครบางคนตั้งแต่ต้น พอดักลาสออกมาเธอก็อ้อนพ่อขอไปด้วย ที่เธออยากจะไปด้วย ไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของทอง แต่เป็นห่วงพ่อที่มีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวต่างหาก ดักลาสปฏิเสธเพราะไม่อยากให้ลูกสาวได้รับอันตราย และตัวเขาเองก็มองว่าการเดินป่าไม่เหมาะกับผู้หญิงอย่างเธอ แม้จะโดนขัดใจแค่ไหน แต่ก็ขัดใจพ่อไม่ได้เลยในคืนเดียวกันที่ผับแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งมีการเต้นเปลื้องผ้าด้วย ที่นั่นเผยให้เห็นมาร์คฟอเรสต์หนุ่มล่าสมบัติรุ่นใหญ่ที่ฝีมือจับตัวยาก เข้ามาดื่มกินที่นี่อย่างสำราญใจ แต่เขาก็มีเรื่องบางอย่างที่เปลี่ยนจากนักล่าสมบัติมือฉมัง กลายเป็นชายวัยทองเสเพล คอแอลกอฮอล์ และตัวเขาเองก็เป็นเป้าหมายของดักลาสที่จะทาบทามให้เขาไปร่วมทริปล่าทองที่ฟิลิปปินส์อีกด้วย ดักลาสได้สั่งให้คาวบอดี้การ์ดผิวสี มาเชิญมาร์คไปพบเขา แต่คาวดันเหล่สาวนุ่งน้อยห่มน้อยที่โยกย้ายส่ายสะโพกด้วยสายตาเป็นมัน แถมไปทับลายกะลาสีเรือสองคนที่เป็นลูกค้าประจำแถวนั้นทำให้ข่าวมีเรื่องกับกะลาสีเรือสองคนนี้ไปโดยปริยาย นับว่าโชคดีที่มาร์คไม่ได้หายไปจากร้าน เลยทำให้เขากลับมาช่วยข่าวไว้ได้ ก่อนที่ตัวข่าวจะจบเหคาบาทา เมื่อเคลียร์ค่าเสียหายที่ผับเสร็จ เขาก็เลยชวนมาร์คไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งตามคำสั่งของดักลาส นั่นทำให้มาร์คยอมขึ้นรถไปกับคาวโดยดี พอไปถึงโรงแรม มาร์คได้เจอกับดักลาสตามนัด ดักลาสเลยชวนมาร์คไปร่วมล่าสมบัติ พร้อมกับยื่นข้อเสนอด้วยเงินก้อนใหญ่ สำหรับค่ามัดจำซึ่งดักลาสก็หวังว่าจะได้ทาบมาร์คมาง่ายๆและเขาก็มั่นใจว่าคนฝีมือดีอย่างมาร์คไม่น่าจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ของเขาอย่างแน่นอนเช้าวันต่อมาทุกอย่างพลิกผันเมื่อมาร์คเอาเงินก้อนคืนดักลาสพร้อมกับปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดเขาบอกว่าเขาวางมือจากวงการนักเดินป่ามาหลายปีแล้วเขาจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้อีกดักลาสพยายามตื้อมาร์คด้วยการบอกให้เขาอุ่นใจว่าเล็กซ์เป็นคนช่วยวางแผนการเดินทางทั้งหมดให้กับเขาและสบายใจได้เลยว่าทริปนี้ไม่มีหลงแน่นอนแค่ได้ยินชื่อของเร็กซ์มาร์คก็ถึงกับสีหน้าเปลี่ยนไปในทันทีราวกับได้เจออริเก่าที่จะมาร่วมทริปกับเขาเขายืนกรานเสียงแข็งว่าเขาวางมือแล้วและไม่ต้องติดต่อมาหาเขาอีก ด้านดักลาสเห็นทีคงจะต้องหาตัวช่วยเขาจะไม่ยอมปล่อยนักล่าสมบัติฝีมือเจ๋งๆอย่างมาร์คโดยเด็ดขาดจึงขอร้องให้เจนิสช่วยไปติดต่อกับมาร์คเรื่องล่าสมบัติเจนิสตอบตกลงแต่มีข้อแม้ว่าถ้าทำสำเร็จพ่อจะต้องให้หนูร่วมทริปไปกับพ่อด้วยนะดักลาสจึงตอบตกลงด้วยความจำใจในคืนต่อมาเจนิสก็ทำตามแผนของพ่อโดยไปหามาร์คที่ผับแห่งหนึ่งแล้ววันนี้ก็เจอได้ถูกคนเมื่อมาร์คนั่งดื่มเหล้าตามประสาคอแอลกอฮอล์เพียงแค่เจนิสแนะนำตัวและบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของดักลาสเท่านั้นมาร์คก็รีบปฏิเสธทันทีต่อให้น้องเสนออะไรมาก็ตามเขาขอปฏิเสธทุกอย่างแต่เจนิสก็ไม่ยอมจึงบอกกับมาร์คว่าเธอจะรอนอกร้านจนกว่าจะได้คำตอบจากเขาสุดท้ายชายวัยทองอย่างเขาก็ทนมารยาหญิงอย่างเจนิสไม่ไหวเขาจึงยอมเธอแต่โดยดีถึงวันเดินทางในหลายวันต่อมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์มาร์คนั่งเรือมาด้วยความพร้อมแบบสุดๆแต่เร็กซ์ก็กลับรู้สึกเซ็งที่ทริปนี้ควรจะมาแค่ดักลาสกับตัวบาชิเท่านั้นเขาพูดทำนองว่าอันนี้เนี่ยมันล่าสมบัตินะไม่ได้มาดูหิ่งห้อยแถมยังเอาลูกสาวคนอื่นมาเยอะแยะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามเร็กซ์ก็ต้องยอมแต่โดยดีไม่งั้นเขาอาจจะเสียเพื่อนร่วมทริปล่าทองจนลอยแพเขาก็ได้ในขณะเดียวกันมาร์คกับเพื่อนร่วมทางสองคนนั่นก็คือมาเรียหญิงสาวเชื้อสายละตินและเฟอร์นันโดชายรุ่นเดียวกับมาร์คช่วยยกของขึ้นเรือหลังจากที่มาร์คทิ้งช่วงในการล่าสมบัติมาหลายสิบปีจนได้มา reunion กันอีกครั้ง เมื่อเรือแล่นออกจากท่าไปทุกคนในเรือก็ได้สนิทสนมกันโดยเฉพาะเจนนิสกับมาเรียก็ได้พูดคุยกันตามประสาผู้หญิงซึ่งเจนนิสมีท่าทีชอบมาร์คประหนึ่งว่าเขาคือ sugar daddy ของเธอแต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามาเรียก็เคยเป็นแฟนเก่าของมาร์คด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนรักของเฟอร์นันโดแล้วก็ตามแต่พอมาเจอกันอีกครั้งก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะลืมคนรักเก่าอย่างมาร์คได้เลยเมื่อเดินทางมาถึงหลายชั่วโมงจนตะวันใกล้ลับฟ้าจึงเริ่มตั้งแคมปิ้งกันกลางป่าเพื่อที่จะพักเอาแรงโดยมีเฟอร์นันโด มาร์ค คาร์ลสลับกันเฝ้าเวรเพื่อความปลอดภัยให้กับคนที่มาตั้งแคมป์อยู่ด้วยแม้จะป้องกันพวกชนเผ่าอันตรายที่มีโอกาสพุ่งโจมตีพวกเขาได้ในขณะนั้นทุกคนที่มาร่วมทริปล่าทองก็คุยกันอย่างสนุกสนานมีแค่เพียงเร็กซ์ที่ยอมปลีกวิเวกคนเดียวและก็ไม่ยอมสุงสิงกับใครมาร์คเลยอาสาเฝ้าเวรแทนเฟอร์นันโดและบอกให้เฟอร์นันโดไปพักผ่อนก่อนที่เหลือเขาจะจัดการเองระหว่างที่มาร์คทำหน้าที่ผู้เฝ้าเวรอยู่นั้นมาเรียก็เดินตามหามาร์คเพื่ออยากจะย้อนความหลังของกันและกันแต่มาร์คกลับปฏิเสธเพราะเขามองว่ามาเรียเป็นเพื่อนของเขาอีกทั้งเธอก็ยังเป็นแฟนเฟอร์นันโด จึงปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่อยากหักหลังเพื่อนของตัวเอง นั่นก็เลยทำให้มาเรียเดินออกไปด้วยความหงุดหงิด ในเวลาเดียวกันที่เฟอร์นันโดกำลังพักผ่อน ก็มีใครบางคนเอางูพิษมาปล่อยไว้ในเต็นท์พักของเขา เป็นจังหวะที่มาเรียกลับมาพอดี เธอเห็นงูตัวนั้นแผ่แม่เบี้ย และขู่พร้อมที่จะฉกคนที่นอนอยู่ นั่นทำให้เธอตกใจจนทำเต็นท์พังโดยไม่เจตนา และเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้เฟอร์นันโดโดนงูฉก จนเขาเสียชีวิต คนอื่นๆที่ตื่นนอน ต่างกลูมาทางเฟอร์นันโดด้วยความเป็นห่วง เขาพยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถ แต่เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่คืนแรกในสภาพที่ตายตาไม่หลับ เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนต้องช่วยกันฝังศพเฟอร์นันโด ด้วยบรรยากาศที่เศร้าสลด ก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางต่อไป ในขณะที่คนอื่นๆกำลังกินกาแฟอยู่นั้น เร็กซ์ที่เดินเข้ามาพูดด้วยปากไม่มีหูรูดว่า ตายไปคนหนึ่งก็ดี จะได้ไม่มีใครหน้าไหนมาแย่งสมบัติทำให้มาร์คได้ยิน จึงเช็คบิลเร็กจอมปากดีจนคนอื่นต้องห้ามศึกสองคนนี้ ก่อนที่เรื่องวุ่นวายจะลุกลาม และอาจจะทำให้เสียแผนไปหมด ด้านกัปตันขับเรือมาที่จุดหมายสุดท้าย ในการไปหาที่ซ่อนสมบัติ เนื่องจากจุดนั้นเป็นจุดที่เรือไม่สามารถเข้าไปได้ จึงต้องอาศัยการเดินเท้ากับการพายเรือเป็นหลัก กัปตันตัดสินใจถามว่าเรากำลังร่วมทริปล่าทองอยู่ใช่หรือเปล่า นั่นทำให้เล็กซ์ตกใจมากที่ไม่คิดว่าแผนของเขาจะรั่วออกมา แต่กัปตันก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เล็กซ์คนเดียวที่จะขุดทองในป่านั้น คนอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกันกับเร็กซ์ก็นอนคุยกับรากมะม่วงไปหมดแล้ว ไม่มีใครได้กลับบ้านเลยสักคน แม้ว่าเร็กได้ฟังจะรู้สึกปอดแค่ไหนก็ตาม แต่ตอนนี้เขากลับลำไม่ได้แล้ว นอกจากต้องเดินหน้าเพียงอย่างเดียว ทุกคนเข้ามาตั้งแคมป์เพื่อหาทางเข้าไปในป่า แต่หนทางที่จะเข้าไปในถ้ำได้เร็วที่สุด ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ยังไงจนทำให้ดักลาสต้องเข้าไปขอแผนที่จากเล็กซ์ เล็กก็มีท่าทีประวิงเวลาสักพัก แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมให้ เพราะไม่อย่างนั้นดักลาสจะไม่เป็น back ให้กับเขา อีกด้านเจนิสกับมาเรียต่างคุยกันเรื่องมาร์ค มาเรียที่รู้ว่าเจนิสแอบชอบมาร์คเป็นทุนอยู่แล้ว ต่อให้ขวางลำยังไงมาร์คก็ไม่มีวันกลับมาเป็นของเธอได้อีก จึงขอเป็นคนสนับสนุนเจนิสให้ลงเอยกับมาร์คด้วยดี นั่นทำให้ทั้งเจนิสกับมาเรียกลายเป็นเพื่อนสาวที่สนิทกันทันที ตกค่ำในป่า ด้านเล็กซ์กับมาร์คต่างเป็นคู่กัดกันไม่ว่าจะตอนไหนก็ฟาดฝีปากใส่กันอยู่เสมอ มาร์คเอ่ยขึ้นว่าที่มาร่วมทริปเนี่ยไม่ได้มาเพื่อเอาทอง แต่มาเพื่อเช็คบิลคนอย่างมึงต่างหาก แต่จะตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นทำให้เห็นว่าเล็กซ์กับมาร์คไม่กินเส้นกันตั้งแต่มาร์คได้ยินชื่อจากปากของดักลาสแล้ว เช้าวันต่อมาเล็กซ์และคนงานคนอื่นไปล้างเนื้อล้างตัวริมแม่น้ำทันใดนั้นก็มีจระเข้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำพุ่งตรงปรี่เข้าไปสอยคนงานนั้นลากไปกินราวกับได้ breakfast ลงท้องของมัน แต่พอคนอื่นๆตามมาช่วยก็ช่วยคนงานไม่ทันและเล็กก็หายสาบสูญไปจนไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไง แต่ก็มีความเห็นตรงกันว่าเขาอาจจะตกเป็น breakfast ลงท้องจระเข้ไปอีกคนแล้วก็ได้ เมื่อพักแรงหายเหนื่อยเสร็จแล้ว กัปตันก็ส่งพวกเขามาถึงที่นี่ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปนั่งเรือพายจากพวกชาวบ้านในท้องที่ นั่นทำให้เหลือแต่มาร์ค เจนนิส มาเรีย คาร์ล ดักลาส และโตบาชิเท่านั้นที่ยังรอดชีวิต หลังจากนั่งเรือพายเสร็จก็เข้ามาตั้งแคมป์กันอีกครั้ง เจนนิสเข้าไปในเต็นท์ของมาร์ค ถามด้วยความสงสัยว่าเขามีปัญหาอะไรกับเล็กซ์หรือเปล่า แต่มาร์คก็ไม่ยอมตอบ และเขารู้ว่าเจนนิสก็แอบชอบเขาด้วยเช่นกัน ก็เลยทำให้ตอนนี้ทั้งสองตกเป็นของกันและกันด้วย เช้าวันต่อมาที่น้ำตกข้างๆจุดที่พักของพวกเขา มาเรียเข้ามาอาบน้ำที่น้ำตก เธอกำลังแหวกว่าย ก็มีบางคนลากเธอจากใต้น้ำแล้วก็สังหารเธอจนสิ้นใจตาย หลังจากนั้นเขาที่มาลาดตระเวนเห็นร่างมาเรียที่ตกอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อส่งสัญญาณถึงคนอื่นทันที ด้านข่าวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนที่เขาลาดตระเวนเขาเห็นแค่ร่างมาเรียที่เสียชีวิตแล้วเท่านั้น แต่โตบาชิก็ยังโบยว่าเขาเป็นคนทำซะเองหรือเปล่า เขาปฏิเสธว่ามันไม่ใช่ฝีมือของเขาทำไมไม่เอาเวลาโทษเขาไปหาตัวคนทรยศจะดีกว่า ดักลาสก็เลยห้ามศึกบอกว่ามาเรียอาจจะเป็นตะคริวจนเสียชีวิตเลยก็ได้ มาร์กเองที่ยังเคลือบแคลงใจกับการตายของมาเรีย แต่เขาก็ขัดเสียงส่วนมากไม่ได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยร่างของมาเรียเป็นไปตามยถากรรม ก่อนที่จะรีบไปเก็บเต็นท์เพื่อเดินทางต่อ ระหว่างการเดินทางไปล่าทอง จังหวะนั้นโตบาชิที่ยังไม่รู้จักจบสิ้นกับคาว ก็เลยหาเรื่องซัดกับคาวอย่างเอาเป็นเอาตาย ก่อนที่ต่างคนต่างจะได้ซัดกันคนละแผล เลยทำให้ทั้งสองคนนี้หายเคืองต่อกันสักทีด้านมาร์คตัดสินใจให้ชาวบ้านคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกลับบ้านไปให้หมด ทำให้ดักลาสไม่พอใจมาก แล้วจะเอาอะไรมาคุ้มกันเขา แล้วจะเอาใครมาขนทองในเมื่อไล่กลับไปแบบนี้ มาร์คตอบว่าเราจะแบ่งส่วนของใครของมัน แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้ว ยิ่งใกล้ถ้ำมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งหวาดเสียวมากขึ้นเท่านั้น ทั้ง5คนที่เหลือเดินไปทางสะพานไม้อันเก่าแก่ ทำให้เขาที่สะดุดบางอย่างเข้า ทำให้เขาตกสะพาน และเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาดักลาสกับเจนิสทันที และจำใจต้องปล่อยร่างของเขาไป เพื่อพวกเขาจะออกเดินทางต่อ ในขณะเดียวกัน พอพวกเขาเดินทางพ้นสะพาน ดักลาสก็ได้แยกตัวจากกลุ่มออกไปดื้อๆไปสำรวจรอบๆถ้ำโดยที่ไม่ฟังเสียงเตือน เลยทำให้โดนมือปริศนาฆ่าเขาด้วยหอกจนเสียชีวิต เจนิสที่ได้เห็นแบบนั้น ใจสลาย เพราะถ้าเห็นพ่อของเธอตายไปต่อหน้าต่อตา ในตอนนี้ทั้งสามมาถึงหน้าถ้ำได้สำเร็จ โตบาชินำทางเข้าไปในถ้ำเพื่อหาที่ซ่อนทอง และพวกเขาก็เจอกับที่ซ่อนทอง ในสภาพของหีบที่สมบูรณ์ และไม่มีใครงัดแงะมาหลายสิบปี โดยจังหวะที่แบ่งทองไปสัตว์เป็นส่วน โตบาชิคิดตุกติก ต้องการจะกินรวบเป็นของตัวเองคนเดียว เลยเล่นงานมาร์ค มาร์คกับโตบาชิต่างสู้กันจนสอยโตบาชิด้วยศอกสลบไป แต่เจนิสก็โดนบุคคลปริศนาลักพาตัวไปทำให้มาร์คต้องหาทางช่วยเจนิส แต่พอเขาช่วยเจนิสได้ทัน โตบาชิก็โดนสังหารอย่างเป็นปริศนา และยังเฉลยให้เห็นว่ามือปริศนาก็คือเร็กซ์ที่คอยฆ่าคนอื่น เพื่อไม่ให้ใครมาขวางทางการล่าทองของเขา แม้แต่ดักลาสกับคนอื่นที่ตายก็ล้วนเป็นฝีมือของเขาเช่นเดียวกัน แล้วที่มันเขม่นใส่มาร์คตลอดเวลา เพราะทั้งสองเคยเป็นคู่หูนักล่าสมบัติด้วยกัน ในครั้งนั้นมาร์คกับเล็กซ์ล่าสมบัติด้วยกัน แต่โดนทางการของประเทศนั้นจับตัวมาร์คได้คนเดียว แล้วเล็กซ์ก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวตามระเบียบ เลยทำให้มาร์คต้องติดคุกถึง 5 ปี และนั่นก็ทำให้มาร์คลาขาดจากวงการล่าสมบัติ และเขาก็เคียดแค้นอยากเอาคืนเล็กซ์ตั้งแต่นั้นมา ทางด้านมาร์คพาเจนนิสรีบหนีไป เพราะทองไม่ได้สำคัญสำหรับเขาอีกแล้ว แต่เล็กซ์ต้องการโกยทองกินรวบไว้คนเดียว แต่จะไม่ปล่อยสองคนนี้ให้หนีไปเด็ดขาด เลยทำให้เล็กซ์เสียท่า โดนมาร์คผลักจนตกเหวถึงแก่ความตายในที่สุด และทองทั้งหมดก็ตกเป็นของมาร์คกับเจนนิสทันที และหนังก็จบลงครับ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สรุปได้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับจะเฉลยให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีสัจจะในหมู่โจรแม้ว่าจะสาบานกันแทบตายนะครับ และเราก็จะเห็นนะครับว่าในหมู่คนโลภก็ไม่มีสัจจะด้วยเช่นเดียวกันครับ เมื่อความโลภมาจนอยากได้ของคนอื่นเป็นของตัวเอง ก็จะทำลายผู้อื่น เพื่อให้ตนเองได้ในสิ่งที่อยากได้นะครับ จากหนังเรื่องนี้นะครับ ความโลภก็ย้อนกลับมาทำร้ายเขาในภายหลัง ซึ่งก็เหมือนกับในหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรมากเกินไป บางทีเราก็ทำทุกวิถีทาง โดยที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด เพื่อที่จะได้มันมานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดในตอนท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือถ้าชมหนังเรื่องนี้แล้วชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปแล้วครับสำหรับวันนี้